มีนิกิภาพมาบึงบรรยากาศการเดินทางระหว่างแขวงบริกรรมไซไปหาแขวงซีสมบูรณ์ด้วยการนั่งรถโดยสารสบายดีท่านผู้ชมตอนนี้ข็ยอยู่ที่บ้านปลาไหลเมืองทาพะบาทแขวงบริกรรมไสยุจุดสามแยกทางเขาแขวงซีสมบูรณ์ถ้าหากว่าเขาเดินทางมาจากนครหลวงจันทร์ไปปากสันเราก็จะเห็นป้ายให่ย่ๆอยู่กลางทางเขียนเสีว่าทางเขาแขวงซีสมบูรณ์ร้อยกิโลเมตร ติงนันถาหลดโดยสารที่เดินทางมาจากนครหลวงจัน์ประมาณ12โมง30นาทีหลดมาหอดทางเขาแขงใสสมบูรณ์และบอติงได้สื่อปีรถด้วยราคาแสนหกสิบพันกีบแล้ก็ตอนนี้บอติงกำลังมุ่งหน้าเข้าไปสู่เมืองหลองซานด้วยผ่านป่าสงวนแห่งศาสตร์ระยะทาง40กิโลเมตรลักษณะเป็นทางแดง เส้นทางเส้นนี้มีหลบดบนทุกเที่ยวไล้ยพอสมควรพี่น้องเลยบางครั้งเราก็จะเห็นพลาังงานเผื่อกันเสือกไหวบ่หหลรดผ่านและก็ปล่อยรลดออกเป็นระยะเป็นระยะเนื่องจากว่ามีการสมแปลงเส้นทางบอนที่มันเปนเพซึ่งเป็นเรื่องปกติของการเดินทางมาอย่างเตงสมสมบูรณ์ พอมาหอดเมืองหลงสานซุ่เปอร์เพื่นจะจอดรถประมาณ15นาทีเพื่อให้ผู้โดยสารพักพรแล้วก็กินอาหารเที่ยงอยู่จุดนี้แล้วก็เดินทางต่อไปอยังเทศบาลแขวงซส,สมบูรณ์บางขั้นเพื่อนกอบ็บ่ได้จอดด้วยพี่น้องอ้าวกินกาแฟห่านแมวกินาแฟาหลองซานแล้วมาแม่กินกาแฟหลงซาน <c oughs> ขาคิวรถ แกงว่างแกงว่างงอกหนอนงอกงอกงอนะาฟเส้กาแฟเส้เดินมาเดินเงินเด้อเอาใหมละเดี๋ยวเดี๋ยวคับใจโอ้แซบแซบแซบคับคับคิวรถหลงสานไปสื้นก่อนสื่่าเฟ่นะโอ้บริษัทแออาด ตอนนี้เรากำลังมงนาไปสู่เขตผู้สูงเมืองอนุงวงศ์แข็งใสสมบูรณ์ระยะทาง88กิโลเมตรลักษณะเป็นทางลาดยางเส้นทางโคดเลี่ยวระหว่างทางเป็นเหวมีป่าไม้เคี้ยวงามตลอดทางโดนๆจะเห็นหมู่บ้านน้อยๆที่อาศัยอยู่กลางผู้ดอย จากลองซ่านบ่าพอเทอาใได้พี่น้องผลก่อหลักทางเหตุใ้อากาศชุ่มซ้นเย็นสบายตลอดทางโอื้นนี้ถือว่าเป็นมือที่บรรยากาศดีหลยอากาศเย็นสบายบ่ได้เปิดแอร์พี่น้องเลย <c oughs> ใส่สมบูรณ์เป็นแข้งที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติเป็นตุนเมนเหททองคำและเหท่าต่างๆที่มีคา่าซึ่งมีบริษัทเขามาคุดค้นและสัมปทาน เขาสังเกตเบิงตลอดระยอย่างทางที่เขาก็เดินทางมานี่เขาจะเห็นรถบรรทุกโดยบกขาดสายซึ่งเป็นเรื่องปกติและก็กเป็นเรื่องแปลกของเส้นทางที่เขาเดินทางมาแข่งใจสมบูรณ์ท้าัแนแหละทุกคนเวลาใส่ถนนต้องมีสติในการเดินทางเพราะว่าบางครั้งก็เกิดอุบัติเหตุ เจนาทีเขาเดินทางมาหอดบาน,น้ำโมซึ่งยังอีกเส้าเจ็ดกิโลเมตรก็หอดเมืองอนันวงซึ่งเป็นเมืองเอกของแกงไซส,สมบูรณ์บาน,น้ำโมเป็นหมู่บ้านที่ใกล้กับเมืองคํามีสายนำไรผ่านหมู่บ้านซอว่าสายนําโมระหว่า,วาง,งทางทางชาวบ้านเพิ่็จะเอาเครื่องปลากองดงที่หามาจากป่ามาขายตามเส้นทางเป็นบ้านหนึ่งที่มีความสวยงามหลายมีคุณเขาหลายหลอมตัวเมืองแล้วก็มีธงหน้า เป็นบ้านที่ว่าเป็นตานาอยู่แลวกัหนามาเที่ยวไลยพี่น้องผูดด้ใดไกลไปไกลามากับมาแวบ้านมโมโมน้ำหมในเด้อมาถ่ายหูบรรยากาศงามๆของหม,มู่บ้านน้ำโมออกจากบ้านน้ำโม อนนี้เฮาก็มุ่งหน้าขึ้นสู่เขตผู้สูงซึ่งว่าเป็นจุดสูงที่สุดที่ว่าเฮาจะขึ้นไปเมืองอนวงอากาศตอนนี้ก็เริ่มรู้สึกหนาวเย็นไปเถอละหน่อยไปเถอละหน่อยถือว่าจากจุดนี้จากบ้านนําหมอไปนี่ถือว่าเป็นผู้ยาวไปเลยจนฮอดเมืองอนวงเนาะยานาที่เาเดินทางมหอดเมืองอันวงเทศบาลแกงสสมบูรณ พอดีคำมือตาเว็นทุกดินแล้พี่น้องเอ้ยเึ่งว่าใส่เวลาในการเดินทางครั้งนี้หกสมปโมงถือว่ากระดุนพอสมควรเนื่องจากว่ารถมีเป็นขับสาแนเนะท้าว่าเฮารถวนตัวเดินทางมากากับจอมซาปนนี่กับสีไว้กวนีหลยเท่านะมะหอดคี่รถกับผู้ซึกอยากกินเขาเลยพี่น้องเอ้ยตอนนี้กับท่ามูวมหับก่อนเพื่อพี่น้องสรุปการเดินทางให้ฟังเนาะคือเฮาเดินทางมาจาก ຖ້າບົກມາຮອດໃສສົມບູນກະໃຊ້ເວລາໃນການເດີນທາງກົກກວ່າສຸມຸພີ່ນອງອດນາາກິຂົາກ້້ນິນຕກາງດຽວຈົນອດໃສົບູນเดี๋ยวກັນອນ ตอนเสาร์พี่น้องตัดาพมาในตอนเสาร์มือใหม่มือในใส่สมบูรณ์นำหมอกลายลาย่พี่น้องเลยอากาศจะเย็นเยน็ยนตอนนี้เป็นเวลาหกโมงเสาร์อุณหภูมิตกอยู่18องศาตอนนี้เย็ยนไลยพี่น้องเลยขึ้นเออมือว่าน,นี่บะติงเมือย์แฮะ อิวเขาเดินทางมากินกาแฟาทรงเดียวมากับบบเดเวย,ย,ยังไล่ขี่รถไปไปหารของกินเลยกินของกินสัตว์เต็มถี่เลยบโดยไทยคิดให้เบกกิกอีกพอมาหอดใส่สมบูรณ์อากาศนี่ต่างกันปันฝากกระเพลเลยอยู่สาลาวัรเราอยู่นี่อากาศโอ้ยหอน หอนแห้งบัดพอกับมาใส่สมบูรณ์ปุ๊บอุณหภูมิลดลงทันทีกาเป็นเรื่องปกติของแข็งใส่สมบูรณ์อยู่แล้วอากาศแบบนี้นะคือว่าเย็นเลยแต่ส่วนนี้ก็เป็นส่วงไปฝนตกหนาวเนี่ยแห้งแห้งหนาวขึ้นกว่าเก่าทุกสาวเขากะออกกำลังกายพี่นองเลยอันนี้คือบรรยากาศ 有多少？ บานอะเด้อพี่น้องตามสายผูเรื่องเต็มเลยดอกอันนี้เกิดขึ้นมากกับบ่งบอกถึงความหนาวความหนาวกล่าวเขามาแล้วเป็นดอกใหม่ละดูหนาวอยู่เถิงแหงามัพี่น้องเลยเลื้องอะไรเป็นดอกใหม่ที่เกิดเองตามธรรมศาสตร มีไฟมาปลูกเลยจุดพิเศษของดอกอบัวตองเรืองนี้มันจะเกิดอยู่ที่สูงสั้นบอนบริเวณที่มีความสูงจากระดับน้ำนัทะเละประมาณ2,000เมตรขึ้นไปประมาณพันกว่าเมตรเขาจะสังเกตเห็นดอกตะเวนนี้ถูกบอนเลยคืออยู่แถวนะบา,นบาทบาติงอยู่เมืองลางงามก็มีเลยแต่มันสิบโอลายเท่านี้ อย่นี่ถือว่าหลายแห่ง บอติ้งมาใส่สมบูรณ์แล้วตอนนี้อยู่ที่สายนำจังตอนนี้ไปกับสีเดทถ่ายคลิปบรรยากาศอัปเดตใส่สมบูรณ์ให้ทันผู้ช่เบ่งเรื่อยๆแหละบาดี้อันนี้คือบรรยากาศตอนเสาร์บอติ้งกับพาม,มาเบ่งบรรยากาศเลเ็กๆหน่อยของดอกบัวตองเหลืองนี่บรรยากาศทางหลังเขานี่นนนดอกบัวตองเหลืองงามๆเลยเป็นสวงที่ว่าฤะดู บ้านใหม่ห้องดอกใหม่ในส่วนนี้โอเคพี่น้องสําหรับคิดดวิดอโอนี้ก็สิฝากไว้สำนีเนาะผู้ใดมาคิดดวดนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บอติงเห็นค,คลิปเด้อสนับสนุนบอติงด้วยการเบิ่งคลิปกดไลค์แลวก็บเบิ่งโฆษณาโดยบุคคลสำนีก็เพียงเป็นการสนับสนุนบอติงแล้วเนาะขอบใจใได้หลายทุกคนที่ติดตามฮับส่งคลิปมาหอดจุดนี้ ขอพระพันธสให้ทุกท่านจงมีความสุขความสบายใจเหตุสิงใดก็ขอให้มีความเจริญเก่าวหน้าในนาทีเียกงานเนาะขอการสนีและพี่นอ้องวันนี้ขอตอลาไปก่อนสบายดี